รวมมิตรเบสไวคลิปฮาพากย์นรกดูกันยาวๆเราไปดูกันเลยครับเกย์
มาม่าไมโครเวฟอร่อยอร่อยใส่ถุงมือกันร้อนละโอ๊ยโอ๊ยมือกู
ไปขี้เถอะพี่ถ้าจะตดขนาดนี้โรตีร้านบังเนี่ยอร่อยจนลอยฟ้าเลยนะ
อุ้ย
แงะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอะถ่ายอะไรเหรอนดเอาตูดกูไปดมไป
เฮ้ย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 นั่นเลยเพื่อนเลี้ยงบอลไปเฮ้ยแม่นดีนี่เลี้ยงบอลได้ด้านขวาด้านขวาเฮ้ยเข้าโกไหมเข้าโกไหม เห็นไหมเข้าโกดิเข้าโกสุดยอดไปเลยเพื่อนนายเล่นเก่งมากคลิปเมื่อกี้ให้กูไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์คลิปนี้ให้กูมาขนส่งแมวส้มลำบากกูแท้ๆกูยิ่งเดินช้าอยู่มึงลงไปไอ้แมวไม่ไม่ลงไงสนุกดีจังเลยอ่ะขอไปด้วยนะกันนะพี่เต่านะปล่อยกู ขอแครอทหน่อย
ว้าว กดปุ่มนี้เราจะได้แครอทเหรอนี่มันเจ๋งไปเลยนะเนี่ยไหนลองกดอีกสักรอบสิจะได้แครอทเท่าไหร่แครอทนะครับโอ้โหได้มาทั้งสวนเลยอย่างนี้ต้องกดอีกสักรอบ
ทำภารกิจรูดบัตรใน Among Us เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ
จ้าเอ๋
ในขณะที่ทุกคนกำลังเรียนกันอยู่เพื่อนผมมันก็เล่นกับเก้าอี้ของมันกูขออวยพรให้เก้าอี้มึงหัก อ้าวสมพรปากสปาเท้าที่จริงใจกูมาเล่นสปาเท้าปลาดุก ไม่ได้ออกแค่ขี้ใครมันดูดเล็บกูไปด้วย
เอาละเพื่อนถึงบ้านมึงละ
โอเคโอเคกูก็ลงป้ายนี้เหมือนกันแล้วหลังจากนี้มึงจะไปทำอะไรต่ออ๋อกูก็จะเอานกพิราบตัวนี้ไปปล่อยอะนะ
What
เมื่อคุณเล่น Among Us หนึ่งร้อยคนในเซิร์ฟเดียว
มีคนตุยทุกคนฉันขอรายงาน
เกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขยะอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสีแดงสีดำสีดำไปสีดำไปสีดำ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 
เดี๋ยวนะนั่นลูกกินอะไรอ่ะ
กินขนมปังค่ะพ่อ
ขนมปังเหรอทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยใครปิ้งขนมปังเนี่ย
คุณย่าค่ะพ่อ
ไหนแม่แม่ปิ้งขนมปังยังไงอ่ะ
ก็ปิ้งอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเครื่องมันร้อนตรงเนี้ยก็ขนมปังมาลอง
โอ้ยแม่เครื่องมันไม่ได้ใช้อย่างนั้นใส่ขนมปังลงไปตรงเนี้ยแล้วก็กดลงอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
อ๋อแม่ไม่รู้แม่ก็ปิ้งอย่างนั้นนะโนไอติมโคนใหญ่กูมันไหลไปตามพื้นถนนแล้วอดกินเลยเงื้อ
ซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ต้องลองกันหน่อยมาลองดูว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่า โอ้ได้กระดูกชิ้นเบ้อเร่อเลยโอ้โหจะ เจอกันแตกสวยแล้วกู
รู้ไหมทำไมผมถึงเรียกว่ากำแพงนี้เป็นกำแพงสไปเดอร์แมนทุกคนมาดูนี่เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อเชิ้ตของผมนะปาอัดใส่กำแพงนี่เรามาดูกันติดหนึบเออเพื่อนมึงควรแกะกระดาษออกก่อนนะ
กระดาษอะไรงี่เง่ากินไปทั้งแบบนี้แหละ
อ้าวมึงพองตัวแบบนี้มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
เมื่อคุณกินเอ็มร้อยกับกาแฟพร้อมกัน
เฮ้ยดีดสับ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 ไปเร็วกูดีดกูดีดสับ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 ในบ้านดีๆมึงไม่ไปนอนมึงมานอนอะไรรั้วหน้าบ้านวะไอ้เหมียวเอ้กูเป็นแมวส้มกูจะนอนไหนก็ได้ท่านอนโคตรประหลาดผมอยากเล่นเกมไถนาแบบสมจริงผมเลยเอาเครื่องยนต์รถไถมาเปิดตอนเล่นเกมไปด้วยโคตรสมจริงเลยว่าไหมอ่าเปิดเนื้อแล้วเดี๋ยวเวลาจิ้ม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 จวดจวดจิ้มจิ้มจิ้มแปะแพนเค้กกินเกรียมแซ่บๆมึงจะมึงจะล่นล่ะเอ้ยพริกพริกมึงจะล่นล่ะ มานี่มางา
What the fuck ไม่มีตังกินข้าวขอเนียนหน่อยเพื่อนชนกูหน่อยเอ้ยโอ้ยเอ้ยล่วงล่วงเพื่อนกูล่วงกูล่วง
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เนียนไม่เนียนไอ้น้องไม่เนียนไม่เนียนมึงจะกินข้าวกูเหรอฮะมึงจะกินข้าวกูเหรอฮะมึงคิดยังไงฮะฮะ
เออเออ อืมได้เวลาเนียนแล้ว
มานี่มานี่
แซ่บหลาย
มา มาเด้อพ่อไปพี่น้องปั่นจักรยานชิวๆในป่าเด้อ
เว้ยเว้ยง่วไผนี่เมื่อทัวร์จีนบุกร้านหมูกระทะ
กูของกูกูของกูเทเลยเทเลยว้าว้าคีบคีบคีบว้ากูได้ก่อนเนี่ยกูได้แล้วเว้ย
เฮ้ยมันจะเทแล้วมันจะเทแล้วอ้าเทแล้ว โอ้
อุ้ยนุชอร่อยเนี่ยเอามาให้ขอบทำไม อืมอร่อยไหมลองชิมโอ้ยจุ๊บทำไมมีเสียงมีเสียงเสียงจากไหน
ดูกล่องใส่อาหารนี่สิคะเป็นกล่องแก้วที่ปิดแน่นมากๆเลยทำให้อาหารของคุณไม่หกเวลาเอามาที่ทำงาน อุ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์บลูเบอร์รี่แซ่บคัก กักเลือก
กระโดดข้าม
เย้บอยต่อไปก็ flip สเก็ตบอร์ดโชว์พุชบับเย้
ลดน้ำหนักวันที่หนึ่งทำอาหารกินเองที่บ้านโคตรน่ากินเลยใช่ไหม โหลุงรถโคตรเสียงดังเลยว่ะ
อ้าวแล้วมึงมีปัญหาอะไรกับกูล่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุมแล้วมิวเอาจุดเอาเอาเอาจะจะไปเลยแล้วมึงมีปัญหาอะไรล่ะวะ
สมน้ำหน้า โอ้ยปวดขี้จังเลยไหนเข้าน้ำโอ้ไม่คีย์บอร์ดมันยึดของโลกเวลาคุณทาแซนด์วิชเสร็จทั้งสองแผ่นแบบนี้สวยงามน่ากินใช่ไหมแล้วมันชอบลื่นไหลจากจานแล้วมันตกผมมีวิธีแก้ทุกคนเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถแก้ได้คุณก็แค่เอาด้านที่ไม่ทามาประกบกันแล้วก็กินไปทั้งแบบเนี้ย
ทำไมมึงไม่ใช้ไม้สนุกวะ
ไม่ไม่ไม่ใช้หัวเพื่อนดีกว่าเฟี้ยวกว่าโอเคมึงทำตัวตรงๆนะนิ่งๆนะกูเลงแล้วกูเลงแล้วเอาไปเลย ว้ายเข้าด้วยว้ายเป๊ปซี่กระป๋องรุ่นเนี่ยแกะยากชิบหายดูนะเดี๋ยวกูจะแกะโชว์ให้ดูว่าแกะยากยังไงอ่ะแกะตามปกติเลยแต่มันได้รูแค่เนี้ยแล้วกูจะกินยังไงคนออกแบบไม่ใส่ใจผู้บริโภคเลย ผมลงรูปในกลุ่มตัดต่อให้หน่อยผมบอกว่าผมผมบางเกินไปอยากจะให้แก้ตรงทรงผมและหน้าผากผมก็โหนกนูนผิดปกติเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตน่าจะแก้อะไรให้ผมบ้างผมก็ได้เลื่อนดูไปจำนวนหนึ่งแล้วแหละและผมก็เห็นสิ่งนี้มึงมาเล่น เอ็ก โอ อยู่บนหัวกูเนี่ยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันแข่งขันกันจริงจังมากหน้าผากกูใหญ่ก็จริงแต่มึงเล่น เอ็ก โอ มึงทำไปทำไมดูว่าดิโอ้โหเล่นสมันเลยแล้วเกมมันก็ยังไม่จบนะโอ้โหผมก็เลยเล่นไปสักหนึ่งตาแต่มันก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆกูบอกให้แก้ทรงผมดูเหมือนว่าเป็ดผมมันจะชอบแพนเค้กชิ้นนี้มากๆเลย <laughs> ดูมันทำ <laughs> หน้าต้มแดกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แมวมาจับโคมไฟผมกดจมูกแมวโคมไฟมันเปิดปิดเองได้กระแสไฟไหลผ่านแมวนี่เป็นโคมไฟรุ่นอะไรวะเนี่ยสงสัยมีไฟฟ้าลัดวงจรแต่แมวนี่มานั่งทับก่อนกูเลยเปิดปิดสวิตช์บนจมูกมันได้เห่าแบบมีลูกคอ
ดูนี่สิทุกคนผมแกะเปลือกไข่ชั้นนอกออกเหลือแต่เนื้อเยื่อห่อชั้นในของไข่เป็นไงล่ะ โคตรเด้งดึงนึกว่าสกุชชี่บีบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงไหนปล่อยดิ
ผมบอกกับท่านผู้ชมหลายคลิปและคลิปไหนที่อยู่หน้าเตาอบมันมักจะจบไม่สวย ใช่คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเฮ้ยกูนอนอยู่ในบ้านดีๆอยู่ดีๆกูก็วาร์ปมาอยู่ในทะเลแถมไม่มีใครอยู่ข้างๆกูด้วยกูวาร์ปมาได้ยังไง นี่มันเป็นความฝันหรือเปล่าวะ แล้ววิธีตื่นจากฝันกูต้องทำยังไงวันนี้จะมาแสดงเปิดฝากระป๋องโค้กด้วยเท้ามาสามสองหนึ่งอ่ะวู้
แววเว็บ อาชีพอาชี แววตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะเธอหายตัวไปประมาณยี่สิบปีแล้วเราหาตัวเธอไม่เจอแต่ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของเธอแล้วนะคะวันธรรมดาบนท้องถนนในรัฐฟลอริดา
ลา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 ไว้ล่วง
ขี่รถมาดีๆผมก็เห็นรถคันข้างๆมันเป็นแบบเนี้ยโอ้โหไปชนใครมาหรือไปชนอะไรวะเนี่ยแล้วดูพี่เขาสิโอ้โหชิลจัดเลยเหมือนล้อไม่เคยเกิดอะไรขึ้นขี่ต่อไป นี่มันรัฐฟลอริดารัฐแห่งการติดบั๊กที่เปิดอ่างน้ำเสียเมื่อวานเรียกช่างมาซ่อมและช่างบอกว่าใช้ได้ตามปกติไหนลอง test หน่อยสิ จิ้ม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 
หมุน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 
เราใส่มาหนึ่งพันเส้นแล้วนะเพื่อนมึงไม่กลัวมันแตกหรือวะ
เฮ้ยอีกเส้นหนึ่งจะเป็นไรไปอ่ะมันไม่แตกง่ายหรอกแตงโมอ่ะ
อาชืบ มานี่เพื่อนเดี๋ยวกูจะโชว์มายากลให้ดู
มายากลอะไรวะ
นี่ไงเหรียญ
โอ้โหเหรียญ
มึงก็เสกได้แค่เหรียญน่ะนักเก็ตมึงเสกไม่ได้หรอก
นี่ไงนักเก็ต
ว้าว
ซิริจะทำการเปิดเพลงจีนให้คุณฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้จี
นั่นแหละเจ้าไก่เดินตามมาเดินตามมาเดินเฉียงเฉียงนะเดินเฉียงเฉียงอย่าเหยียบปุ่มนะอย่าไม่ไม่ปุ่มนั้นอย่าอย่าทำมาชุดบัส วี อาร์ มึงจะเอ้ยหลอกล่อหลอกล่อไอ้โง่เว้ย นี่ลงกระจอก
ผมได้เจอพิกัดใน Google Map ที่สยองมากๆเรามาดูพร้อมกันดีกว่า
หัวหน้าบอกให้เอาขยะไปทิ้งได้เลยค่ะ เขามีแต่ฟิปขวดแต่กูฟิปกรวยสามสองหนึ่งฟลิปจับปุ๊บลงหัวพอดีเย้
อ่านิ่งๆอย่าขยับนะครับอ่าเราได้โครงกระดูกแล้วเราจะกดนะครับ
หมอคนนี้นวดได้สุดยอดมากเลย
วิ่งเร็วเพื่อน ว้าวจะบอดแล้ว
เฮ้ยทำไมมาทางนี้ ว่างๆไม่มีอะไรทำเล่นกับกล้องวงจรปิดดีกว่า ปีนขึ้นมาถึงแล้วนี่หวัดดีพี่
อาจารย์กำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่แอบกินลูกอมสักหน่อยอุ้ยลูกอมร่วง
ไห
ไหนครูขอบ้าง
นี่คือรถไหมแม่ผมนะครับมันมีที่ยืดเท้าออกมาแบบนี้เพื่อให้นั่งสบายขึ้นและผมก็รู้สึกชอบมันมากๆเลยอ่ะอ่ะ มา กูจะเต้นตามป้านี่ อ่าหนึ่งอ่าสองอ่าสาม
เฮ้ยกลับบ้านมาเหนื่อยๆไปกินกาแฟสักแก้วดีกว่าเออ โดนหัวกูไอ้ดอกไม้เวยอย่างนี้มันต้องซ้ำได้หนึ่งคิวเฮ้ยขึ้นรถแล้วโดนกู
ดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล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 
เฮ้ย หลบเร็วมาก
ดิจิตอลมาสตาร์ทเครื่องกันค่ะเฮ้ยดึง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 อ่าขออีกรอบนะคะอีกรอบนะคะอ่าเชื่อมาดึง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 โอ้ยังไม่ได้ค่ะต้องต้องแรงกว่านี้ค่ะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเชื่ออ่ะดึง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 อ่ะดึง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 
ผมเพิ่งมาเล่น GTA ครั้งแรกภาพโคตรสวยขอเซลฟี่ไปอวดเพื่อนสักหน่อย นั่นมันอะไร
อ่าดิอาหารเสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟได้เลยไป
อืมได้เลยครับเชฟโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนจังเลยสะบัดสะบัด
เอ้ยหมาหมากูต้องชนะกูต้องชนะ
ไม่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 โอ้กูแพ้
แล้วกูขออีกรอบนึงเดี๋ยวกูขอใช้เครื่องนวดของเมียกูมากูพร้อมแล้วนิ้วกูรัวมากๆเลยสามสองหนึ่งไปกูชนะว่ะกูทำงานตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้กินข้าวตอนสี่โมงเย็นกับข้าวพูนๆ เมื่อแม่เรียกคุณแล้วแม่ก็หายไปเลย เมื่อกูใช้ชีวิตในอาหรับแม่แม่ครับแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนครับแม่แม่แม่อยู่ไหนคุณคุณคุณใช่แม่ผมไหมอ๋อที่รักผมกลับบ้านไม่ได้ตอนนี้ฝนตกอะนะโอ้โหเสียงฟ้าร้องมันมันดังมากเลยที่รักอ่าขอสักสี่ทุ่มนะตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนน่ะเออเออเดี๋ยวฝนหายเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปนะโอเคโอเคล้างจานโอเคโอเคได้เลย
กูมองป้าย เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี้มานานแล้วทำไมรู้สึกเซ็กซี่จังเลยขอดูข้างหลังได้ไหมจ๊ะ
ระบบความปลอดภัยโทรศัพท์เพื่อนกู
แม้แต่หมายังสแกนได้
อืมจงเปิดจงเปิดจงเปิดเออ
กูอยากรู้ว่าแมวน้ำมันร้องยังไงวะเพื่อน
จัดไปดิ
อืมไหนกูโชว์ตึง one kill มาโชว์ตึงอีกโชว์อีก two kill เป็นไง triple kill
โอ้มึงเล่นโคตรเก่งเลยว่ะฉากที่ถูกตัดออกในหนังเรื่องสไปเดอร์แมนอืมกาแฟแซ่บๆลุงเบนครับผมมาแล้ว
ไงนักสนุกระดับประเทศต้องให้กูสอนน่ะมึงดูนี่ปึ๊บแมวแยะเอาเอาพลาด ทำไงดีทีนี้จัดไปดิเพื่อน
ว่าเตเดินข้ามเอามันจะง่ายกว่านะเพื่อน
ไม่ไม่กูจะโชว์สาวให้ดูว่ากูกระโดดไกลแค่ไหนมึงจับมันโอ้ยกูล่วงเป็นอาหารปลาไปแล้ว
อ่าแปด อ่าเก้าอ่าอีกทีสิบอ่าสิบเอ็ด
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปสำรวจพีระมิดกันนะครับเราจะผูกลามาของเราไว้หน้าพีระมิดแล้วเราก็ลงไปสำรวจพีระมิดกันได้เลยว่าเฮ้ย แมลงวันในโอไฮโอมันมาขโมยเส้นก๋วยเตี๋ยวกูถึงจานเลย What
ไม่มีอะไรน่าสนใจ อดูดพ้นควันหู
เอาแปะ
เอาปากกาดีไหม
มาดูก๊อกน้ำบ้านผมกันดีกว่าครับผมมีสองฟังก์ชันน้ำแบบปกติแล้วก็น้ำที่เป็นกาแฟเผื่อใครหิวกาแฟคลิปมีกระทะอีกแล้วไม่รอดแน่นอน ว่าแล้ว
Hamburger, ham ham hamburger burger burger hamburger burger ham hamburger burger.
เมื่อน้องชายเล่น วี อาร์ Chat ครั้งแรกไงน้อง ผมมาชายหาดกับเพื่อน
แล้วเพื่อนมึงทำอะไรอ่ะกูเป็นไอรอนแมนเพื่อนมึงดูดีๆกูลอยได้
ไอไอรอนแมนแต่ของลับของมึงยังแข็งแรงอยู่ดีหรือเปล่า
ดีดีเพื่อนกูลอยได้มึงเห็นไหม
อืมอร่อยแซ่บนัวเหลือเกินขอสักคำหนึ่งได้ไหม อืม
ตื่นเช้าให้อาหารหมากันสักหน่อยทุกคนโอ้โหถุงโคตรใหญ่แต่วันนี้ขอแกล้งหมาหน่อยนะเฮ้ยเอาสักสามเม็ดได้ไหมโอเคเอามาอีกสักสองเม็ดนะสามเม็ดอ่ะสองเม็ดสองเม็ดก็ได้วะมาแล้วเจ้าหมาน้อยได้เวลากินข้าวแล้วเอาอาหารของนายไปไป
อืมกูได้แค่สองเม็ดมึงทำอะไรอาหารกู
ไม่พอใจเว้ยเว้ยเว้ยเมื่อคุณใส่เสื้อเบอร์เจ็ดโรนัลโดไปเล่นฟิตเนส
มาได้ค่ะให้กับข้าวแซ่บๆตอกไข่ลงไปค่ะโอ้ ในกระทะนี้มีเนื้อล้นๆเต็มๆใส่ไข่แล้วก็พลิกกระทะกันดีกว่าโอ้โหดูจากข้างหลังเลยมันโคตรน่ารักเลยว่ะนี่เธอเธอหันหน้ามาหน่อยสิ
อยากรู้ไหมว่าหมากินอาหารเร็วแค่ไหนแผ่นชีสหมดหมดละนี่คือต้นฉบับของโคคาโคลาอิสโกกอน
โคคาโคลาเอ๊ะ
เฮ้ยคุกกี้โคตรน่ารักเลยว่ะโถ
เฮ้ยแกล้งคนสักหน่อยนี่แน่
แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกง เฮ้ยนี่ได้กำลังจะเข้านอนแล้วเหรอกูมาแล้ว คืนนี้ก็หลับฝันดีนะน้องชาย
What ไงจีโน่ลูกพ่อ เฮ้ยมันสายหางด้วยว่ะสมแล้วที่เป็นสัตว์เลี้ยงในฟลอริดาเฮ้ยมาอยู่ข้างหน้ามึงโดนกูยิงแน่เล็งเล็งเล็งทำไมปืนมันยิงไม่ออกวะเออแม่เอ้ย
นี่ที่รักที่รักช่วยหน่อยสิ มาช่วยทางนี้หน่อยฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้ช่วยหน่อยสิ
เออไหนไหนไหนอ๋อจับจับตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วทำไงต่อ
โดนหลอกแล้วแล้วจะออกยังไงออกยังไงออกมาก็โดนน้ำลาดออกไม่ได้หรอกติดตรงนี้แหละ
ชุบแค่นี้
Make in China แข็งแรงสุดๆตกไม่แตกอย่างนี้ต้องพิสูจน์เดินเข้าห้องเหยียบเลโก้กูตาย
Oh my god.
เฮ้ยอีหนูอีหนูกลับมาดิกูนี่ไมเคิลแจ็คสันเดินถอยหลังแบบไมเคิลแจ็คสัน
โดนแล้วนะครับ
เฮ้ยเพื่อนทำไมทรงผมนายเปลี่ยนไป
ทรงผมอะไรวะเอาวิกกูหายไปไหน
ทรงผมที่ไม่เคยเหงามีผมอยู่ข้างๆ
นายแน่ใจนะว่าจะโดด
ใช่ใช่กูจะกระโดดโชว์สาวเรือข้างๆ
จัดไป โอ้ยน้ำตื้นก็ไม่บอกกูไอ้ห่าเอ้ย
เขาบอกว่าพิซซ่าร้านเนี่ยอร่อยได้มิชลินห้าดาวเลยนะ
ว้ายโดนหน้ากู
อืมเข้าฟิตเนสครั้งแรกต้องโชว์เท่สักหน่อยเล่นท่ายากกูจะเอาเจอตีลังกาเลย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
กูไม่ได้ใช้
เลยครับนั่นนายทำอะไรของนายอ่ะบันไดนายไปติดตรงนั้นได้ยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง
ผมมาขี้ในห้องน้ำสาธารณะ เขากำลังฟินอยู่แน่ๆ
โด โด มี มี โด
มานี่เลยถังไม้ที่รักได้เวลาปล้นถังไม้จากไอ้พวกชาวเกาะแล้วเหลืออีกถังหนึ่งถังสุดท้ายถังอะไร
โอ้โหถ้ามึงจะกลนขนาดนี้นะ คลิปที่แล้วแค่กลปกติแต่นี่เพื่อนมีความคิดสร้างสรรค์มาเลื่อยไม้กันดีกว่า <laughs> และนี่ล่ะอันนี้ก็เลื่อยไม้เหมือนกันสองคน <laughs> และเพื่อนอีกคนหนึ่งล่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ <laughs> โอ้ my god โรนัลโด ทำไมคุณทำกับผมอย่างงี้เปิดช่องมาวันเดียวคุณยอด sub แซงผมไปเลยอ่ะผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้โอ้ หายใจไม่ออกโรนัลโดแซงกูไปแล้ว ทำไมมันถึงเป็นจังซี่ว้าวเอาล่ะเราจะมาทดสอบลิงที่จีนกันแต่เวลาเปิดเพลงเฮ้ยเพลงขึ้นละจึ๊บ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 
โอ้โห วี อาร์ นี่มันสุดยอดมากเลย
เออนี่คุณทำอะไรคะอะไรมันเล่นอะไรนี่โอ้ว้าว
มาฉันต้องกระโดดแบบนักกีฬาโอลิมปิกฉันจะโชว์ให้ดูพระเจ้า
เฮ้ยแมงมุมอยู่ตรงนั้นอ่ะสวัสดีครับ
สรุปแล้วมึงเล่นหมากรุกเป็นป่ะเนี่ย
เล่นเป็นดิเพื่อนเดี๋ยวรอกูแป๊บหนึ่งอ่าถอยลูกเต๋า โอเคได้สี่หนึ่งสอง
อ่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปิดตู้เย็นแป๊บหัวใจหล่นโห กูจับมันได้ มันลอยได้เป็นไปได้ยังไงอืมรูปปั้นเสือวัดแถวบ้านลองซะหน่อย
ดูเหมือนว่าสีแดงจะโจมตีสีเขียวแล้วนะครับสีเขียวก็พร้อมที่จะโจมตีเหมือนกันโอ้ my god รถสีเขียวกระเด็นไปเลย
แต่ละมือแต่ละเดียของตำรวจฟลอริดา เฮ้ยกูกูได้ยินเสียงมันต้องอยู่ใกล้ๆกูแน่ๆ อยู่ข้างหลังกูใช่ไหมโอ้โหมาเป็นฝูงเฮ้ยมันวิ่งกูก็วิ่ง
นี่ครับคุณย่าผมซื้อมาเก้าสิบเก้าบาทไฟฉายจากจีน
ไม่เห็นจะสว่างตรงไหนเลยระดับความอร่อยของไอศครีมอืมรสชาติใช้ได้ว้าวนี่มันอร่อยมากอร่อยสุดๆไปเลยอืมข้างล่างนี่มันโคตรอร่อย ไหนกูมาลองดูหน่อยสิ เอาแครอทให้หมูแล้วก็เอาแครอทให้หมู หมูชนหมูเท่ากับลูกหมู โอเคงั้น ถ้ากูเอาแครอทให้หมูและกูก็กินแครอท
ขอราดช็อกโกแลตเยอะๆนะพี่
อ๋อได้เลยครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะทำลายช็อกโกแลตสวยๆเลยครับขอเยอะๆเลยใช่ไหมเอาเยอะๆไปเลย
เฮ้ยคะแนนฝ่ายตรงข้ามเยอะกว่าอย่างนี้ต้องขัดขวางโยนไปเลย โอเคขวางเสร็จแล้วกลับมานั่งต่อวุ้จ้ะ กูลืมไปกูโยนเก้าอี้ตัวเองมึงเห็นไหมเพื่อนดูดิเขาชุดนั่นชุดลงชุดลงทำไมมึงจะชุดไม่ลงวะ
ให้ผมขอลองบ้างพี่
ทำงานแต่ละวันยังน่าเบื่อและฉีดน้ำอย่างเดียวฉีดใส่คนนี่วะ ฉีดทำไมได้บอกว่าเป็น serial creeper วะกูไม่เห็นจะ creeper ตรงไหนเลย
เมียซื้อสว่านให้ใหม่ผมจะมาทดลองกับตุ๊กตาลูกนะครับว่ามันแรงขนาดไหน แรงมากครับไส้แตกไปเลย
คนอื่นเล่น Minecraft โดยใช้คีย์บอร์ด แต่กูใช้ คิว อาร์ code กูล้ำไหมล่ะ เดินไปขวานิดนึง
โอ้ยหิวน้ำจังเลยว่ะกินน้ำหน่อยดิ
อืม โอเคเย็นชื่นใจเท่ไหมล่ะกระบอกน้ำเคลื่อนที่กู
เฮ้ยนั่นมันกระเป๋าตังค์ใครวะเนี่ยเสร็จโจรโอ้ยมีเงินจริงๆด้วย
เฮ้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 ก้มแบบนี้เสร็จพี่สิน้องสาว
What do
<laughs>
ไม่เห็นน่ากลัวเลย อันนี้ก็ไม่น่ากลัว
ทำไมแมวผมมันดูเหมือนลุงข้างบ้านจังเลยวะดูมันดิ มีทั้งหนวดมีทั้งผมหน้าตาก็เหมือนด้วย
สวัสดีเด้อโซเชียลแคมเด้อวันนี้เขาจะมากินตำบักหุ่งเด้อ
เสียงก็เหมือนด้วย
เกมจำลองขับรถบรรทุกในสหรัฐอเมริกาโคตรสมจริง นั่นมันอะไร
เออรองเท้าแฟชั่นใหม่แฟชั่นสวบขอสวบหน่อยขอสวมหน่อยรองเท้าใหม่แล้วมึงอ่ะ อืมคุ้นคุ้น เว้ยคุ้นมาก ไหนลองมาทดสอบรถรางหน่อยซิมันจะโคตรแรงไหมโอ้ โหหมุนโคตรเร็วน่าจะแรงนะเนี่ยกะจังหวะดีๆแล้วก็ไปตัว ฮ่ายแบตชาร์จเต็มแล้วถอดสายชาร์จดีกว่า อ้าวเฮ้ยทำไมมันออกมาแค่โครงแบบนี้แล้วหัวมันทำไมไม่ออกวะไม่น่าซื้อสายชาร์จจากทุกอย่างยี่สิบบาทเลยกูอาจจะ โอเคบ้านกูเตรียมไฟไหม้ได้เลย
เฮ้ยเจ้าหมาจะไปไหนเนี่ย
ไปตักน้ำให้แม่
เดินดีๆนะระวังลื่น
โอเคเว้ย
พูดยังไม่ทันขาดคำเฮ้ยขอบคุณครับ เออว่าแต่ที่นี่มีเกย์ไหมครับ
เกย์อะไรนะ
เออก็ได้พี่ดูเหมือนเกย์เลย <laughs>
วันนี้เราจะมาทดสอบ ไอ คิว ของลิงนะครับว่ามันรู้จักตัวนี้หรือเปล่ารู้จักเปล่าเลย Skibidi โดบโดบเยสเยส Skibidi แม่มอย่าง
คลองนี้ดูเหมือนไม่มีปลานะแต่ผมก็ได้หนึ่งแต้มแล้วอ่ะดูปลามันสิ
เจ้า
เมื่อคุณไม่ผ่านด่านนี้สักที
กูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะไปโหลดโปรมาแล้วมึงเจอกูตีกูไม่เข้ากูยิงปืนใส่เลยดูการดีไซน์ของรถนี่ซะก่อนนี่มีที่วางแก้วตรงกลางด้วยวางได้สองแก้วเลยแล้วถ้าจะเปิดเกะก็เปิด
อืมสักแก้วก่อนทำงานคงไม่เป็นไร
กออิดเบี้ยวเลยกู
ใครมาเคาะประตูตอนดึกวะ ฮัลโหลครับ
เฮ้ได้เวลาปล้นของมีค่าแล้วอาหารเม็ดมึงอยู่ไหนส่งมาให้กู
เออพี่บางทีพี่ก็รีบเกินนะแกะซองให้ผมหน่อยก็ดี
ขอคำหนึ่งดินุชจะ
อดกินกันทั้งคู่เลยวันนี้กะว่าจะไปกินข้าวข้างนอกแซ่บๆมากับเพื่อนด้วยนั่งกินข้าวเพลินไปหน่อยตอนนี้พายุเข้าน้ำท่วมหมดแล้วที่ฟลอริดาเขาไม่นิยมตกปลากันเขาชอบตกจระเข้กันล่ะนี่ไงตกปลาปุ๊บจระเข้ขึ้นเลยแล้วมันก็ตามไม่หยุดด้วยนะนี่มันไล่คนหรือไล่ปลากันแน่
มาดิมาดิเพื่อนถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวกู flip สเก็ตบอร์ดโชว์
ได้เลยเพื่อนกูถ่ายไปอยู่
เอาแบบ โฟร์ เค เลยนะ
สาม สอง หนึ่งไปเลย
อะชิว
What the
มาซื้อน้ำอัดลมไปกินนิดหน่อยครับวันนี้โอ้โหแคชเชียร์คิดยืนยาวๆเลยซื้อประมาณสักร้อยขวดอืมกูได้กล้องเว็บแคมใหม่มาถ่าย vlog แล้ว
สวัสดีโซเชียลแคมวันนี้เราก็อยู่กันที่วอลมาร์ทนะครับมันเห็ดแมมอย่างน้อบักนี้เนาะ
ผมที่ทำอาหาร
ค่อยๆเอาลงเดี๋ยวมันจะร้อนอุ้ยร้อนร้อนร้อน
แม่ที่ทำอาหารมันร้อนเลยยังหน้าไหนขอสัมผัสขอ touch
มึงคิดว่าลูกไหนแดงวะเพื่อน
เออเดี๋ยวกูขอเช็คดูก่อนนะเคาะเคาะเขย่าเขย่าเคาะเคาะทุบๆเฮ้ยกูว่าอันนี้แหละแดงชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาไหนลองมาผ่าดูสิ แตงโมแดงๆเออ
สวัสดีครับคลิปล่าสุดของมิสเตอร์บีทที่มาขุดบ่อน้ำร้อยบ่อในประเทศผมตอนนี้น้ำมันได้ทะลักบ่อแล้วก็ท่วมบ้านชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
ผมซื้อการ์ดจอมาใหม่แต่ผมใส่การ์ดจอไม่ได้เพราะเคสผมนิดเดียวไหนลองเอียงดูซิเผื่อจะใส่ได้เอียงมันก็ใส่ไม่ได้ ที่ปอกส้มโอจาก Shopee ราคา ยี่สิบเก้า บาทส่งฟรี เอ๊ะต้องลอง test มันจะใช้ได้ด้วยโอ้โหแม่งไม่โกหกกู
ขั้นต่อไปเราก็วางจานนะครับอ้าวจานแตกไม่เป็นไรวางอีกจานหนึ่งก็ได้นะครับเอ้าแตกอีกแล้วเราลองเปลี่ยนเป็นจานสี่เหลี่ยมดู
เอาก็แตกเหมือนกัน
คราวนี้เราใช้ไปถ้วยวงกลมดูครับเฮ้ยไม่แตกว่ะโอเคงั้นก็ใส่เนื้อลงไปกูกลัวมันพลาดมากเลยว่ะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงกูดูคลิปพวกนั้นมาเยอะแล้วไม่ทำพลาดแน่นอน
มึงแน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกระทะไม่หักแต่มันหกเฮ้ยเด้เด้ทุกคนดูนี่
เจ๊
ดูมันจะด่ากูซะละนี่ค่ะได้แล้วค่ะกาแฟอืมฉันต้องการครีมเพิ่มอะค่ะอ๋อได้เลยค่ะ
เพื่อนผมมันยังไม่รู้ตัวว่ามันมีจิ้งจกอยู่ข้างๆมันมันมัวแต่เล่น FreeFire อยู่มันไต่ขึ้นแขนมันแล้วจิ้งจกอะไรงี่เง่าอ่ะ
อ่าคุณเอาชิ้นไหนนะชิ้นนี้เหรอ
เออไม่ใช่
เอาชิ้นนี้หรือเปล่า
เออชิ้นนั้นก็ไม่ใช่
หรือว่าหรือว่าทั้งหมดนี่เลย
มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้
Take my horse ที่นิวยอร์กเขาขึ้นรถธรรมดาไม่ได้ต้องเอาม้าขึ้นรถด้วยอืมมาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี่กินผักสดๆเลยนะจากสวนเลยนะนี่ฝนกำลังตกนี่อืมชุ่มฉ่ำครับครับพี่น้องไหนที่สุดกูก็เจอรองเท้าที่กูตามหารองเท้าทัชย่าโอ้โหหยุดนะจะวายไล่เดี๋ยวมึงเจอสไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นคาวบอยไปเลยเฮ้มันโคตรรวยไอ้น้องพี่ขับ บี เอ็ม ใส่นาฬิกาโรเล็กสีทองแถมมีเงินยี่สิบล้านอยู่ข้างกายเป็นไงล่ะพี่โคตรรวยตัดต่อไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะพี่มาดูกันค่ะว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้หรือเปล่าเสียบลงไปว้าวโอ้เป็นสุดยอดมากเลยละค่ะดูสิคะมันตั้งได้สมบูรณ์แบบเลยแพ็กเกจจิ้งเขาออกแบบมาดีมากเรามากินกันดีกว่า
วันนี้กูว่ากูจะไปกิน เค เอฟ ซี อ่ะนะเพื่อน
มึงคิดว่ามึงชนเพื่อนกูแล้วมึงเฟี้ยววะฮะมึงเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอมึงต่อยกูเปล่ามาดิ
สมัยเนี่ยโลกวิวัฒนาการไปไกลแล้ว
ลิงสามารถขี่หมูได้ไปเลยไอ้หมู
เฮ้ยเพื่อนมึงเห็นไหมตัวทางซ้าย
แอบออกมาเล่นเกมข้างนอกอย่างนี้ต้องโทรเช็คหน่อย นี่โทรเลย
มึงก็ยิงคมเหมือนกันนี่หว่า
โทรตามกลับบ้าน
ใครโทรมาวะเฮ้ยโทรมาเลยขัดจังหวะวะ
โอเครู้เรื่อง
นี่ผีแถวบ้านกูจัดคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะโอ้โหดู ไฟกระพริบเป็นไฟดิสโก้เลยมึง เอ เอส เอ็ม อาร์ แป้งขนมปัง ช่วยผมด้วยครับตอนนี้ผมมาหาหมอฟันและหมอฟันก็เล่นมีมด้วย
อยู่ปอไหนลูกวันนี้มีสไปเดอร์แมนมาดูงานกีฬาเราด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยกล้องถ่ายกูจนได้กูนั่งรอเป็นชั่วโมงอาจารย์อาจารย์ได้เวลาเปิดแม่ห้างมหาเสน่ห์วันนี้ฉันมาปล้นร้านสะดวกซื้อหวังว่าไอ้แบทแมนมันจะไปอยู่เมืองนี้ทำอะไรโดเส้นเหรอ
ถ้าคุณมีเปลือกทุเรียนคุณอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเปลือกทุเรียนแบบนี้มีประโยชน์มากๆเลยเพียงคุณนำมาตัดและหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ล้างน้ำให้สะอาดหลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งให้สุกเลยนะครับพอสุกแล้วเราก็จะเอาไปเททิ้งนะครับมึงจะทำไปทำเพื่ออะไรวะ
แม่บอกว่าให้คบกับผู้หญิงที่ดูแลเราได้แค่นี้พอได้ไหมแม่กล้ามโตกว่ากูอีกกูตัวเท่าแขนซ้ายเขาอะ
เมื่อครูบอกว่าให้รีบเขียนบนกระดานครูจะลบแล้วหนึ่งวินาทีต่อมา
โอเคลบเรียบร้อยแล้วเรามาสอนกันใหม่กันดีกว่า
ครูครับผมจะเขียนไม่เสร็จเลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์และกด subscribe ให้ถึงสองล้าน sub เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า